ไสยศาสตร์มีจริงไหมคะหมอนนอนมีหนอนตัวเล็กๆหมอนนอนมีหนอนตัวเล็กๆทุกวันเปลี่ยนหมอนแล้วก็ยังมีที่หมอนเราคนเดียวมันออกมาจากปากมึงหรือเปล่าหนอนนั่นน่ะ มันไหลออกมาจากหูมึงไหมฮะ มันมาจากไหนหนอนคนอื่นไม่มีมันไม่มีไสยศาสตร์แหละกูว่ามีอะไรในตัวมึงเน่าหรือเปล่ามันเลยมีหนอนออกมาได้อะนะ ไปเช็คไปหาหมอไปดูความสะอาด ไปเช็คให้มันดีมึงเปลี่ยนหมอนอย่างเงี้ยแต่ตรงนั้นมันมีอะไรตามมีอะไรเน่าหรือเปล่าแล้วจมูกไม่ดีหรือเปล่ามันเลยไม่ได้กลิ่นเหม็นกลิ่นเน่าอ่ะ มึงไม่ไปเช็คไปดูอ่ะมึงมานั่งถามหาไสยศาสตร์นี่นะปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อเหลือเกิน มึงไปดูซิมีฟันผุแล้วมีหนอนชัยอยู่ในฟันมันแล้วมันคายตัวออกมาหรือเปล่าดีนะเป็นหนอนไม่ใช่ตะขาบอะนะ ถ้ากูนอนอยู่ข้างกูจะคายตะขาบใส่หมอนมึง แม่ทำตัวเป็นคุณยายวรนาถไปได้มีหนอนอยู่ตลอดเวลาบนหมอนมึงมันไม่มีไสยศาสตร์หรอก อาจารย์หนูคบกับแฟนมา จับได้ว่าเขาไปมีแฟนเป็นผู้ชาย อาจารย์ช่วยด่าให้หนูเลิกคิดหน่อยค่ะ ผัวมึงไปมีผัวใหม่แล้วเหรอ ก็แค่เริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่แค่นั้นเองมึงจะไปเอาอะไรกับผัวมึงผัวมึงไม่ใช่ผัวมึงเขาเป็นเมียชาวบ้านไปแล้ว เริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่หาผัวใหม่นู่นไม่ใช่ไปหาผัวที่เป็นเมียมึง เขาเป็นเมียคนอื่นไปแล้วมึงก็ยอมรับตามความเป็นจริงว่าเขาไม่ใช่ผัวมึงอีกต่อไปเขาไม่จิ้มมึงแล้วเขาไปจิ้มคนอื่นแล้ว ไม่ใช่เขาจิ้มคนอื่นเขาถูกจิ้มเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ย มึงจะไปคิดอะไรเยอะแยะก็คิดตามความเป็นจริงยอมรับตามความเป็นจริง ปล่อยเขาไปเถอะ เขาค้นพบตัวเองแล้วก็ปล่อยเขาไปตามเหตุตามปัจจัยมึงจะมานั่งอะไรอาวรณ์อะไรนักหนา ไม่ต้องคิดมีสติอยู่กับปัจจุบันหาผัวใหม่ถ้าหาไม่ได้ก็อยู่คนเดียวไปนั่นแหละความรักเป็นทุกข์ในโลกมันเสื่อมมันนั่นแหละ มันไม่ไปเอาผู้ชายมันก็ไปเอาผู้หญิงมันไม่เอาผู้หญิงมันก็ไปเอาผู้ชาย ไม่ไปเอาทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายมันก็ตายจากมึงไปมันก็พลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักทั้งนั้นมันไม่มีใครหรอกไม่พลัดพราก มึงจำไว้ตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อมมันเดินสู่ความเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดามันเดินสู่ความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา แค่นั้นเลยยอมรับตามความเป็นจริง มึงจะไปอะไรอาวรณ์อะไรนักหนามันทำใจอะไรไม่ได้นักหนา มึงก็รับรู้ไว้ว่ามันไปเป็นผัวคนอื่นแล้วมันไปเป็นเมียคนอื่นแล้วก็แค่นั้นเองจบ ผัวมึงไปเป็นเมียคนอื่นมันจะน่าช้ำใจอะไรมันเป็นธรรมดาของโลก มันเสื่อมเท่านั้นแหละมันจะเสื่อมแบบไหนแค่นั้นเองมึงไปตั้งกฎตั้งเกณฑ์กันเองแบบนี้เสื่อมมากแบบนี้เสื่อมน้อยเสื่อมก็คือเสื่อม แปรปรวนก็คือแปรปรวนเปลี่ยนแปลงก็คือเปลี่ยนแปลงเกิดก็คือเกิดแก่ก็คือแก่เจ็บก็คือเจ็บตายก็คือตาย ไม่ต้องไปปรุงแต่งว่าเกิดแบบนี้เกิดแบบนั้นเจ็บแบบนี้เจ็บแบบนั้นแก่แบบนี้แก่แบบนั้นตายแบบนี้ตายแบบนั้น มันจะตายแบบไหนก็คือตาย มันจะป่วยแบบไหนก็คือป่วยมันจะผิดหวังสุดท้ายมันก็คือผิดหวังพัดพรากก็คือพัดพรากไม่มีพัดพรากเพราะอะไรเพราะอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยในความพัดพรากนั้น ไม่ต้องไปปรุงแต่งมีสติอยู่กับปัจจุบันว่าเขาเดินจากมึงไปมีผัวใหม่แล้วจบ ผัวมึงอะเขาไปมีผัวใหม่แล้วจบเวลาหนูเจอผู้ชาย แล้วหนูคัน ต้องทำยังไงดีคะถ้าคันขนาดนั้นต้องรักษาจากภายในสู่ภายนอกแล้วกูว่า ไม่งั้นมึงก็ซื้อคารามายมาเทใส่กะละมังแล้วเอาตัวน่ะแช่พกคารามายแนะนำแล้วเวลามึงเจอผู้ชายเนี่ยเอาคารามายเนี่ยเทใส่กระบาลตัวเองเลยให้ผู้ชายมันงงให้ผู้ชายมันตกใจแล้วเดี๋ยวมันจะเดินวิ่งหนีมึงไปเอง สักพักมึงก็จะหายคันเพราะมึงไม่เจอผู้ชายแล้วนะ มาหาผมเดี๋ยวเกาให้แหมมึงก็คันไม่ดูหน้าดูตาตัวเองเดี๋ยวผมเกาให้มึงมั่นหน้ามึงขนาดนั้นเลยว่าเขาจะคันกับมึงอะนะ เขาเห็นคนอื่นเขาอาจจะคันนะแต่เขาเห็นกับมึงอะกูว่าไม่น่าคันนะ คันของมันคือคันหงีคันของมึงคือคันขยเยอหรือเปล่ากูว่าคันหมามุ้ยกัดหมามุ้ยโดนตัวนะ มันคนละคันนะ แหมมึงก็มั่นหน้ามั่นใจเลยถ้าคันมาหาผมอะนะไม่ดูตัวเองเลย มั่นเหลือเกิน ช่างกล้านะ อีผู้ที่ชอบบอกเดี๋ยวผมเกาให้เดี๋ยวผมเกาให้เขาจะให้มึงเกาหรือเปล่า คิดดีๆก่อน แหม โดนด่าทั้งคู่กูบอกให้ทั้งอีตัวคันทั้งอีคนที่อยากเกาอะนะโดนด่าทั้งคู่ อาจารย์เคยขำตัวเองไหมครับเวลาพูดกูไม่เคยขำตัวเองกูขำพวกมึงแต่ว่าขำอะไรกูอยากรู้แค่นี้กูก็พูดไปตามปกติมึงขำอะไรกันกูนี่ด่ามึงจริงจังแต่กูเห็นมึงนั่งขำกันจาก กูไม่ได้ขำตัวเองกูขำพวกมึงนั่นแหละขำอะไรกัน อาจารย์คะเขาเลิกกับหนูไปแล้วแต่หนูคิดถึงเขาต้องทำยังไงดีคะทำใจจ้ามึงคิดถึงเขาเขาก็ไม่กลับมาหามึงจ้า ทำใจได้แล้วจ้าเขาไม่คิดถึงมึงจ้าเขาคิดถึงคนอื่นไปแล้วจ้าเขาไปพอดรักกับคนอื่นเขาไปกอดจูบรัดฟัดเหวี่ยงกันกับคนอื่นเรียบร้อยแล้ว มึงจะไปสนใจทำไม ฮะเขาไปเดินช้อปปิ้งกินข้าวกินหรูอยู่แพงมึงสมัยมึงเขากัดก้อนเกลือกินกับมึงเขาไปได้ใหม่ที่ดีกว่ามึงแล้ว มึงจะคิดถึงเขาอยู่ไหมล่ะเขาไปได้ดีได้สมความปรารถนากันกับคนใหม่เขาน่ะ ไป นั่ง จุ้มปุกจุ้มเป๋อกันอยู่น่ะ มึงจะเอากับเขาไหมล่ะ มึงไปหาใหม่ใช้ชีวิตเริ่มต้นใหม่แล้วมึงจะคิดถึงอะไรของเก่ามันไปจากมึงตั้งนานแล้ว อาจารย์บอกบุญอีกทีนะใครต้องการจะร่วมบุญ ให้ของวัดสวนแก้วกับ สร้างเจดีย์ใครต้องการสร้างเจดีย์วัด นาคำน้อยอาจารย์จะทำบุญ1 กิโลทองคำ1 กิโลกรัม1 กิโลกรัมสร้างเจดีย์ตามหลักคำสอนใครต้องการร่วมสร้างกับอาจารย์ไปที่ ID Line @ สาธุ ID Line @ สาธุแล้วกดหมายเลข3ถ้าใครต้องการร่วมบุญ ช่วยพระพยอมที่ดินวัดสวนแก้วในการจ่ายค่าปรับ 1.9 ล้าน ก็สามารถร่วมบุญได้ที่ ID Line @ สาธุแล้วกด4 ครอบครองปรปักษ์นะพระพยอมวันนี้คดีทุกอย่างจบหมดแล้วก็เสียค่าปรับ 1.9 ล้าน เสียค่าปรับ 1.9 ล้าน เราก็ช่วยในเรื่องค่าปรับพระพยอมใครต้องการร่วมบุญก็ ไปที่ ID Line @ สาธุ ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU อาจารย์คะหนูไปส่องกระจกตามที่อาจารย์บอกแล้วไม่เห็นเปรตค่ะเห็นแต่คนสวยกระจกป้ามันเป็นกระจกแปดเหลี่ยมเหรอกระจกโป้ยโคยเหรอมีสิ่งอยู่ในกระจกใช่ไหม สิ่งคาบดาบใช่ไหม ก็ไม่แปลกใจที่เห็นคนสวยนะเพราะสิ่งคาบมึงเรียบร้อยแล้วนะหลังจากคลอดทางบ้านซีเรียสเรื่องวันกำเนิด คลอดมากค่ะกลัวเด็กจะมาวันไม่ได้โอ้ยมาวันไหนก็มาถ้ามึงจะไปบังคับให้มันออกทำไมว่าต้องออกวันนั้นวันนี้วันเดือนปีคืนไม่ได้มีผลต่อการคลอด ไม่ได้มีผลต่อการใช้ชีวิตสันดานต่างหากมีผลวันเดือนปีคืนจะดีแค่ไหนก็ไม่ได้การันตีว่าชีวิตมึงจะเจริญรุ่งเรือง โอ้ย มาไปเชื่ออะไรเรื่องปัญญาอ่อนขนาดนี้ถึงขั้นจะมาบังคับให้ลูกออกตามวันที่ตัวเองไปดูฤกษ์มามันโลกบ้าโลกบอปัญญาอ่อนอะไรขนาดนั้นเนี่ย โอ้ยตายแล้วกูประเทศมันอยู่กันได้แบบนี้เหรอวะเนี่ย เด็กจะ ไปเกิดตามวันตามความพอใจของตัวเองมันอั้นได้เหรอกูถามแค่นี้มันเหมือนเวลามึงจะคลอดเหมือนอั้นขี้อั้นเยี่ยวเหรอฮะ แจ้งเรื่องบอกบุญอีกทีเนาะใครต้องการร่วมบุญกับอาจารย์ หนึ่งทองคำหลวงตา สร้างเจดีย์ใครต้องการร่วมบุญ ก็ร่วมที่ดินค่าปรับของพระพยอมวัดสวนแก้วที่มีครอบครองปรปักษ์กันมานาน ใครต้องการร่วมสองกองบุญนี้ให้กดไปที่ ID Line @ สาธุ ID Line @ สาธุ A วงกลมแล้วก็ SATU @ สาธุ แล้วให้กดเข้าไปแล้วให้กดหมายเลข3 ID Line @ สาธุร่วมบุญทองคำสร้างเจดีย์วัดป่านาคำน้อยทองคำ1 กิโลกด3แล้วรอหมายเลขบัญชีใครต้องการร่วมบุญวัดสวนแก้วไถ่ที่ไม่ใช่เขาจะชำระหนี้ ค่าปรับที่ดินวัดสวนแก้วกด4หมายเลขเดียวกดทีละหมายเลขนะกด3กับกด4ทีละเลข เลขที่บัญชีชื่อบัญชีแต่ละบัญชีจะไม่เหมือนกันเพราะรับบริจาคแยกกัน จะต้อง ดูนามสกุลของบัญชีจะเป็นนามสกุลบุญสา นามสกุลของบัญชีจะเป็นนามสกุลบุญสาถ้าไม่ใช่บุญสาอย่าโอน แจ้งตามนี้เนาะใครต้องการลงทะเบียนภาคปฏิบัติธรรมกับอาจารย์วันที่ 7-8 ไปที่ ID Line @ สาธุลงทะเบียนได้แล้วฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย